อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เรามาทำอะไรแซ่บๆร้อนๆเดือดๆกันดีกว่าครับกับเมนูนี้เลยครับปลาดุกต้มปลาร้าขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเรามาทำตัวน้ำซุปกันก่อนเลยครับ ตอนนี้น้ำของผมเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปครับพริกแห้งครับ หอมแดงที่เราบุบไว้แล้วครับ ปรุงรสความอร่อยด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับใส่ลงไปเลยครับให้น้ำซุปของเรามีความข้นหอมครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำตาลทรายครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะใส่ตัวปลาดุกของเราลงไปครับ เดี๋ยวเรารอให้เขาสุกก่อนนะครับแล้วค่อยคน ใส่พริกแดงจินดาบุบลงไปครับ พริกป่นครับเพื่อเพิ่มความหอมและความเผ็ดครับ ใส่ต้นหอมผักชีและผักชีฝรั่งที่เราหั่นลงไปครับ ในตอนนี้ปลาของเราเริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยครับ ใส่น้ำซุปลงไปครับ ใส่เนื้อปลาของเราลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูปลาดุกต้มปลาร้าหอมๆร้อนๆแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ